สวัสดีครับช่วงนี้ได้เวลาของสเก็ตข่าวแล้วนะครับสเก็ตข่าวแรกเดี๋ยวจะพาไปงานบุญกันหน่อยแต่เขาบอกงานบุญนี้ได้เสี่ยงดวงด้วยอ้าวเป็นอย่างไรสุพรรณบุรีครับ ไปที่วัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองครับมีงานใหญ่งานนมัสการปิดทองหลวงพ่อโตก็ร่วมกันสืบสานประเพณีแห่ผ้าห่มหลวงพ่อโตครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องนำผ้าไปแห่วนรอบโบสถ์ก่อนครับ พิธีเปิดนี่ทุกคนก็รอคอยถามรอคอยอะไรบอกมีแจกครับแจกอะไรแจกลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ที่นี่แจกโดยโดรนครับ
ว้าว
ใช้โดรนบินไปแล้วก็ปล่อยลอตเตอรี่ลงมาจากฟ้า
ว้าว
แล้วลมก็เหมือนไม่เป็นใจครับแทนที่จะปลิวไปตกใส่มือคนที่รอบางส่วนก็ปลิวไปโน่นครับตกบนหลังคาครับ แล้วถามว่าตกบนหลังคาแบบนี้ก็เซ็งเลยสิครับไม่ได้เขาบอกไม่เซ็งครับเพราะว่ามีหน่วยกล้าตายปีนครับนี่ปีนแล้ว ปีนไปเก็บทีละใบสองใบเก็บหมดครับ ขึ้นไปก็ระวังระวังหน่อยเกิดไปทำหลังคาพังแล้วก็ต้องชดใช้วัดเขานะหนุ่มเอ้ยเอ้ามาถึงสเก็ตข่าวส่งท้ายครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูแข่งเรือกันนิดนึงงานนี้บอกเลยว่าภาคมันจริงๆไปกันที่ชัยภูมิครับ ไปที่บ้านหนองนาแซงครับชมการแข่งขันเรือพายชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยเก็บคะแนนสะสมสนามที่หนึ่งที่เห็นนี่เป็นการแข่งขันเรือยาวสิบฝีพายหญิงครับระยะทางแปดร้อยเมตรขับเคี่ยวกันอย่างเต็มที่ แต่ว่าที่มาแรงแซงทางโค้งนอกจากฝีมือของฝีพายแล้วก็ต้องเป็นฝีปากของนักพากย์นี่แหละครับแม่แบ่งกันมาชนิดที่ว่าจังหวะใครจังหวะมันที่สำคัญถ้าเป็นสมัยก่อนนี้ต้องแซวครับสงสัยซีดีตกร่องจังหวะแม่นจริงๆ
บอกว่าไม่มาดูว่าต่างคนต่างเชื่อต่างคนต่างจับต่างคนต่างหยามต่างคนต่างรีไล่บทไล่บี้ไล่จี้ตามมาบิ้งกัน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 มาแล้วคนต่างฟ้าต่างคนต่างเดินต่างคนต่างห่วงต่างคนต่างน้ำต่างคนต่างสาวต่างคนต่างคนต่างฟ้าต่างคนต่างเดินต่างคนต่างห่วงต่างคนต่างน้ำต่างคนต่างสาว
Okay. Okay. Yeah.
ไม่กล้าแซวมุกซีดีตกร่องเลยกลัวเด็กสมัยนี้ถามพี่ครับพี่ครับซีดีคืออะไรเออว่าไปนั่นเอาวันนี้หมดเวลาของสเก็ตข่าวแล้วนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ